สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังร้อนแรงที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้นะคะ NVIDIA ค่ะ ใช่แล้วค่ะ บริษัทที่เอ่อมูลค่าพุ่งไปติด top สามของโลก แล้วเป็นรองแค่ Apple กับ Microsoft เท่านั้นเอง
ครับผมกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากจริง
วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งบทสัมภาษณ์ บทวิเคราะห์ต่าง ๆ เอามาคุยกันว่าเส้นทางของ NVIDIA เนี่ยเป็นมายังไงตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันแล้วก็ไปคุยในส่วนของเรื่องของการลงทุนด้วยว่า เอ๊ะ งบตัวเลขความน่าสนใจในการลงทุนระยะยาวเป็นยังไง แล้วก็ทิศทางของบริษัทในอนาคตโดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ เนี่ยจะไปยังไงต่อเป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจแหละค่ะ
ครับ
ว่าอะไรทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็เอ่อแน่นอนภาพจำของคุณ Jensen Huang กับเสื้อหนังสีดำเนี่ยเขามีบทบาทสำคัญยังไงในเรื่องนี้บ้าง
ครับ เรื่องราวเริ่มต้นน่าสนใจมากครับ คือ NVIDIA เนี่ยก่อตั้งปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ โดย Jensen Huang แล้วก็มีเพื่อนร่วมก่อตั้งอีก สอง คนคือคริสมาลาคอฟสกี้กับเคอร์ติสพริม ช่วงนั้นเป็นยุคที่เอ่อคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ พี ซี กำลังเริ่มเข้ามาเลย พวกเขามองเห็นว่า เอ๊ะ คอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่ทำได้ไม่ดีพอ โดยเฉพาะเรื่องกราฟิก
อ๋อ ค่ะค่ะ ประวัติคุณ Jensen Huang ก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่าเกิดไต้หวัน เคยมาอยู่ไทยแป๊บหนึ่งด้วย แล้วก็ไปอเมริกา
ใช่ครับ เรียนวิศวะไฟฟ้า จบโทที่สแตนฟอร์ด เคยทำงานที่ เอ เอ็ม ดี ซึ่งตอนนี้เป็นคู่แข่งสำคัญเลย แล้วก็ แอล เอส ไอ Logic ซึ่งที่ แอล เอส ไอ นี่แหละครับ ที่ไปเจอเพื่อนร่วมก่อตั้ง
แล้วตอนก่อตั้งนี่เห็นว่ามีเรื่องน่าสนใจด้วย ตอนไปเสนอไอเดียระดมทุนอะไรแบบนี้
มีครับ มีเกร็ดเล่ากันว่า ตอนเจนเซนเอาไอเดียไปคุยกับเจ้านายเก่าที่ แอล เอส ไอ Logic เนี่ย เจ้านายบอกว่า เอ่อ ไอเดียที่ pitch มาเนี่ย แย่มากนะ
อ้าวเหรอคะ
แต่แต่ว่านะครับ เจ้านายคนนี้แหละ กลับแนะนำเจนเซนให้ไปรู้จักกับดอนวาเลนไทน์ผู้ก่อตั้ง Sequoia Capital กองทุนระดับตำนานเลย
อ๋อ ซีโคย่านี่คือ วี ซี ชื่อดังมาก
ใช่ครับ เหตุผลที่แนะนำไม่ใช่เพราะไอเดียนะครับ แต่เพราะว่าเจนเซนเนี่ยมีผลงานในอดีตที่ดีมาก ๆ ตอนทำงานที่ แอล เอส ไอ
เป็นที่มาของคำว่า have a good past หรือเปล่าคะ ว่าอดีตที่ดีมันส่งผลต่ออนาคตได้
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย สุดท้ายซีโคยาก็ลงทุนให้จริง ๆ นะครับทำให้ NVIDIA มีทุนตั้งต้นได้ ซึ่งการได้ วี ซี ใหญ่แบบนี้มาลงทุนตั้งแต่แรก ๆ เนี่ย มันคือความเชื่อมั่นที่สำคัญมาก
ค่ะ พอตั้งบริษัทได้แล้วโจทย์แรกคือทำอะไรให้ปังคะ
ๆ ก็อย่างที่เกริ่นไปครับ ปัญหาคือ ซี พี ยู ตอนนั้นเนี่ย มันต้องทำทุกอย่างทั้งคำนวณทั่วไป ประมวลผลภาพทำให้พวกกราฟิกสามมิติในเกมที่กำลังจะบูมเนี่ย มันยังไม่สวย ไม่ลื่นเท่าไหร่
NVIDIA ก็เลยคิดว่าต้องมีอะไรมาช่วย ซี พี ยู
ถูกต้องครับ พวกเขาไม่ได้เป็นคนแรกที่คิดเรื่องการ์ดจอแยกนะ แต่เป็นคนที่ผลักดันแนวคิด จี พี ยู หรือ Graphics Processing Unit อย่างจริงจัง คือสร้างหน่วยประมวลผลที่ เอ่อเชี่ยวชาญด้านกราฟิกส์โดยเฉพาะเลย
อ๋อ แบ่งงานกันทำให้ จี พี ยู ดูแลเรื่องภาพโดยตรง
ใช่ครับ การ์ดจอ GeForce ที่เราคุ้นเคยกันดีก็เริ่มมาจากตรงนี้แหละครับ
แล้วทำไมต้องเจาะตลาดเกมก่อนเลยคะ มีตลาดอื่นอีกตั้งเยอะแยะ
อันเนี้ยเป็นการเลือกที่ฉลาดมากครับ คือเกมเมอร์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องการพลังประมวลผลกราฟิกแบบสุดๆ เลย แล้วก็ยอมจ่ายเพื่อฮาร์ดแวร์ที่ดีกว่าเสมอ แล้วตลาดเกมเองก็เอ่อขนาดมันใหญ่มากๆนะครับ ว่ากันว่าใหญ่กว่าอุตสาหกรรมหนังฮอลลีวูดอีก
โห จริงเหรอคะ
ครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ซี พี ยู ก็เหมือนเอ่อพ่อครัวใหญ่ทำได้ทุกอย่าง แต่ จี พี ยู นี่เหมือนเชฟเฉพาะทาง เช่น เชฟทำขนมหวาน เชฟซูชิ เก่งเรื่องเดียวไปเลย NVIDIA ก็สร้างเชฟกราฟิกให้เก่งสุด
แต่แค่มีของดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้คนอยากใช้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าไปจับมือกับค่ายเกมอย่าง อี เอ ด้วย
ๆ ใช่ครับ สำคัญมาก คือต้องสร้าง Ecosystem ไม่ใช่แค่ขายการ์ดจอ เข้าไปช่วยให้เกมของ อี เอ เนี่ยแสดงผลบนการ์ดจอ NVIDIA ได้สวยขึ้น ลื่นขึ้น พอเกมดังคนก็อยากได้การ์ดจอที่เล่นเกมนั้นดีๆ มันก็เกิดความต้องการในตลาดขึ้นมาเอง
เป็นกลยุทธ์ที่มองการไกลมากค่ะ แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ เห็นว่าช่วงแรก ๆ ก็เกือบล้ม
โอ้โห มีช่วงลำบากครับ ตอนชิป เอ็น วี วัน ที่ทำกับ Sega มีปัญหาจนต้องยกเลิก ต้องเออปลดคนไปเยอะเลย เกือบล้มละลายเหมือนกัน
แล้วกลับมาได้ยังไงคะ
กลับมาได้ด้วยชิป Riva หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ตัวนี้ทำได้ดีกว่าคู่แข่งมาก ๆ จนได้ออเดอร์ใหญ่จาก Dell แต่ก็เจอปัญหาการผลิตล็อตใหญ่อีก คือคุณภาพไม่ได้ ถึงขนาดว่าเจนเซนกับพนักงานทุกคนต้องลงมาช่วยกันตรวจชิปทีละตัวเลยนะครับ สะท้อนความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้ที่เป็นเอ่อวัฒนธรรมองค์กรเขาเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วพอ GeForce ประสบความสำเร็จก็กลายเป็นผู้นำตลาดไปเลย ถึงขั้นซื้อกิจการคู่แข่งอย่าง ทรี ดี เอฟ เอ็กซ์ ในปี สองพัน
ครับ การซื้อ ทรี ดี เอฟ เอ็กซ์ นี่คือปิดเกมสงครามการ์ดจอยุคแรกเลย ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดเกมอย่างชัดเจน
ค่ะ พอยึดตลาดเกมได้แล้วก้าวต่อไปคืออะไรคะ ทำไมจู่ๆถึงกระโดดมาเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ได้
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่อีกครั้งครับ ประมาณปี สองพันหก มีนักวิจัยโดยเฉพาะที่สแตนฟอร์ดค้นพบว่าเอสถาปัตยกรรมของ จี พี ยู เนี่ย ที่มันเก่งเรื่องการคำนวณทางคณิตศาสตร์แบบขนานเยอะๆ พร้อมกัน parallel processing เพื่อสร้างภาพเนี่ยนะ มันดันเหมาะมากๆ กับการคำนวณซับซ้อนๆ ในงานด้านอื่นด้วย เช่นงานวิจัยวิทยาศาสตร์หรือ high performance computing แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์
อ๋อ คือโครงสร้างที่ทำมาเพื่อ render ภาพเกมสวยๆ มันบังเอิญใช้กับงานคำนวณของ เอ ไอ ได้ดี
ใช่เลยครับ งาน เอ ไอ หลายอย่าง โดยเฉพาะการ train โมเดลเนี่ย มันต้องการการคำนวณแบบขนานเยอะมาก ๆ คล้าย ๆ กัน NVIDIA เห็นโอกาสตรงนี้ ก็เลยพัฒนาสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ขึ้นมา นั่นคือ CUDA ครับ
CUDA นี่ได้ยินบ่อยมากค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ ใช้ชิปตัวใหม่หรือฮาร์ดแวร์อะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์โดยตรงครับ CUDA มันเหมือนเป็นเอ่อแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์มากกว่า เป็นชุดเครื่องมือ เป็นภาษาโปรแกรม ที่เปิดให้นักพัฒนาเนี่ย เขียนโค้ดสั่งให้ จี พี ยู ทำงานประมวลผลทั่วไปได้ ไม่ใช่แค่เรื่องกราฟิกอย่างเดียว
เหมือนเป็นตัวปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ใน จี พี ยู
ถูกต้องครับ มันปลดล็อกพลังการประมวลผลแบบขนานมหาศาล Massive Parallel Processing ของ จี พี ยู ออกมาเลย ถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารอีกทีนะครับ จี พี ยู มีเหมือนเชฟเฉพาะทาง จี พี ยู Cores เป็นร้อยเป็นพันคน CUDA ก็เหมือนระบบสั่งงานอัจฉริยะ ที่ช่วยให้เราสั่งงานเชฟทั้งหมดนี้พร้อมๆกัน ให้ทำงานยากๆได้ แทนที่จะสั่งผ่านหัวหน้าเชฟ ซี พี ยู คนเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นตัวกลางให้นักพัฒนาคุยกับพลังแฝงของ จี พี ยู ได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือมันเปลี่ยนโลกเลยครับ โดยเฉพาะโลก เอ ไอ การฝึกโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ แอล แอล เอ็ม อย่าง ChatGPT ที่เราใช้ใช้กันเนี่ย มันต้องการพลังการประมวลผลแบบขนานมหาศาล ซึ่ง จี พี ยู ของ NVIDIA บวกกับ CUDA เนี่ย ตอบโจทย์เป๊ะๆเลย ทำให้ NVIDIA กลายเป็นเหมือนเอ่อหัวใจสำคัญของการพัฒนา เอ ไอ ยุคนี้ไปเลย
ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในตัวเลขรายได้ที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ไหมคะ จากที่เกมเคยเป็นรายได้หลัก
ใช่ครับ ตอนนี้ธุรกิจ Data Center คือชิปสำหรับศูนย์ข้อมูลและ เอ ไอ เนี่ย กลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว สัดส่วนแบบเออ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้เลยมั้งครับ ส่วนเกมเหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เอง
โห เปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ คุณ Jensen Huang เองก็บอกว่าจุดเปลี่ยนคือ generative เอ ไอ นี่แหละครับ มันสร้างความต้องการชิปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็บอกว่า ตอนนี้แทบไม่มีใครทำชิปสำหรับเทรน เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ ได้ดีเท่า NVIDIA แล้ว
ทำให้นึกถึงคำเปรียบเปรยเรื่องพลั่วกับเสียม ในยุคตื่นทองเลยค่ะ คือ NVIDIA ไม่ได้ไปขุดทอง สร้างแอป เอ ไอ เอง แต่เป็นคนขายเครื่องมือขุด จี พี ยู CUDA ที่ใครๆก็ต้องใช้
ใช่ครับ ไม่ว่าใครจะขุดเจอทองหรือไม่เจอ คนขายพลั่วเสียมก็รวยอยู่ดี เป็นการวางตำแหน่งทางธุรกิจที่ฉลาดมาก
ทีนี้มาดูภาพรวมธุรกิจกับมุมมองการลงทุนหน่อยค่ะ นอกจาก Data Center กับ Gaming แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีอีก สอง กลุ่มครับ คือ Professional Visualization อันนี้เป็นชิปสำหรับงานออกแบบกราฟิกโหดๆ ของพวกสถาปนิก ดีไซเนอร์ แล้วก็มี Automotive ครับ เทคโนโลยี เอ ไอ สำหรับรถยนต์
ผลประกอบการล่าสุดที่ว่าโตมากๆ นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเนี่ย รายได้รวมประมาณ หกหมื่น ล้านเหรียญ โตแบบ ร้อยยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิเกือบ สามหมื่น ล้านเหรียญ แต่ที่น่าทึ่งมาก ๆ นะครับ คืออัตรากำไรสุทธิหรือ net income margin เนี่ยสูงถึงเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ฮะ สี่สิบเก้า-ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ คือขายร้อยได้กำไร ห้าสิบ เลย เทียบกับบริษัทอื่นนี่คือสูงมาก
สูงมากครับ เทียบกับคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี ที่อาจจะหลักเดียว หรือบริษัทเทคใหญ่ ๆ อื่น ๆ หรือพวกอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่อาจจะแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถือว่าสูงแบบผิดปกติเลย มันบ่งบอกถึงพลังในการตั้งราคา pricing power และก็ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่แบบว่าทิ้งห่างคู่แข่งไปเยอะจริง ๆ
นอกจาก margin สูงลิ่วแล้ว มีจุดแข็งอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ทำให้ NVIDIA โหดขนาดนี้
ก็มีเรื่องเออความเป็นผู้นำเทคโนโลยีที่ชัดเจนมาก ๆ นะครับ Ecosystem ของ CUDA ที่แข็งแกร่ง ดึงนักพัฒนาไว้ได้เยอะ ลูกค้ารายใหญ่ทั้ง Meta Microsoft Google Tesla เนี่ย คือต้องต่อคิวรอซื้อชิปกันเลย แล้วก็โมเดลธุรกิจแบบ Fabless อันนี้ก็สำคัญ
Fabless นี่คือไม่ต้องมีโรงงานผลิตเอง
ใช่ครับ เน้นออกแบบวิจัยที่ตัวเองเก่ง แล้วจ้างบริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิตให้ ทำให้ไม่ต้องแบกต้นทุนสร้างโรงงานเอง เอาเงินไปทุ่ม อาร์ แอนด์ ดี ได้เต็มที่ แล้วก็มีเรื่องเอ่อ human leverage หรือประสิทธิภาพการใช้คน คือรายได้โตมหาศาล แต่ค่าใช้จ่ายด้านการขายการบริหาร เอส จี แอนด์ เอ เนี่ย สัดส่วนมันลดลง แปลว่าขยายธุรกิจได้โดยไม่ต้องเพิ่มคนในอัตราส่วนเท่าเดิม เก่งมาก
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยค่ะ แต่แน่นอนทุกอย่างมีสองด้าน ความเสี่ยงหรือจุดอ่อนมีอะไรที่เราต้องมองบ้างคะ
มีหลายจุดที่ต้องจับตาครับ อย่างแรกเลยคือ การพึ่งพา ที เอส เอ็ม ซี เยอะมากในการผลิต ซึ่งโรงงานหลัก ที เอส เอ็ม ซี อยู่ไต้หวัน มันก็มีความเสี่ยงเรื่องเออภูมิรัฐศาสตร์ จีนไต้หวัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนี่กระทบ supply chain หนักแน่ อย่างที่ สอง คือความต้องการ จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ ที่บูมบูมอยู่เนี่ย มันจะยั่งยืนแค่ไหน ถ้ากระแสเริ่มแผ่วหรือมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแทนที่ล่ะ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยง
แล้วเรื่องคู่แข่งล่ะคะ หรือแม้แต่ลูกค้ารายใหญ่เอง อาจจะอยากทำชิปเอง ลดการพึ่งพา NVIDIA
อันเนี้ยเสี่ยงสำคัญเลยครับ เอ เอ็ม ดี ก็พยายามไล่มาเรื่อยๆ นะครับ และพวก Big Tech อย่าง Google Amazon Microsoft เนี่ยเขาก็ลงทุนพัฒนาชิป เอ ไอ ของตัวเองกันเยอะมาก เพื่อลดต้นทุน ลดการพึ่งพา NVIDIA แม้ว่าการจะตามเทคโนโลยี NVIDIA ให้ทันมันยากมากๆ นะครับ แต่ก็เป็นแรงกดดันที่มองข้ามไม่ได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าวงการเทคมันเปลี่ยนเร็วมาก เทคโนโลยีวันนี้พรุ่งนี้อาจจะตกรุ่นได้ ต้องทุ่ม อาร์ แอนด์ ดี มหาศาลตลอดเวลา
อีกเรื่องที่คนพูดถึงเยอะคือราคาหุ้นค่ะ ตอนนี้มันดูเอ่อพุ่งไปไกลมาก ค่า พี อี สูงมากๆ มันสะท้อนอะไรคะ แพงไปแล้วหรือยัง
ครับ ค่า พี อี ที่สูงระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เท่าเนี่ย เทียบกับตลาดหรือ Microsoft ที่อาจจะ สามสิบ เท่า มันสะท้อนความคาดหวังของตลาดที่สูงมากๆๆๆว่า NVIDIA ต้องโตแบบก้าวกระโดดต่อไปอีกนาน ซึ่งถ้าเกิดบริษัททำได้ไม่ถึงที่คาดหวังไว้ แม้แต่นิดเดียว ราคาหุ้นก็พร้อมจะโดนเทขายหนัก ๆ ได้เลย นี่คือความเสี่ยงด้าน valuation ว่าราคามันสูงเกินพื้นฐานไปหรือยัง นอกจากนี้ก็มีประเด็นย่อยๆ อื่นๆ เช่น บางรายงานบอกว่าอัตราการลาออกของพนักงานค่อนข้างสูง หรือเรื่องหนี้สิน แม้ตอนนี้เงินสดจะเยอะมากก็ตาม
อืม ดูเหมือนจะเป็นคำถามใหญ่เลยนะคะสำหรับนักลงทุนว่าราคานี้แพงไปแล้ว หรือจริง ๆ นี่ยังแค่เริ่มต้นยุคทองของ เอ ไอ ที่ NVIDIA จะไปได้อีกไกลมาก
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ครับ ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ กับความเสี่ยงและราคาหุ้นที่สูงไปมากแล้วจริง
ๆ ค่ะ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้าง วิสัยทัศน์ของคุณ Jensen Huang นี่ก็น่าสนใจมาก เขาดูมองไกลกว่าแค่เรื่องชิปนะคะ
ๆ ใช่ครับ เขาเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยกำลังจะปฏิวัติทุกอย่างเหมือนการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย เขาบอกว่ายุคของคอมพิวเตอร์แบบอเนกประสงค์ General Purpose Computing กำลังจะจบลงแล้วกำลังเข้าสู่ยุคของการประมวลผลแบบเร่งความเร็ว แบบเฉพาะทาง Accelerated Specialized Computing ซึ่ง จี พี ยู คือหัวใจหลักเลย
เขามีพูดถึงแนวคิดอธิปไตย เอ ไอ ด้วย อันนี้คืออะไรคะ
คือแนวคิดที่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยควรจะต้องสร้างขีดความสามารถ เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมา ทั้งข้อมูลโครงสร้างพื้นฐาน โมเดลภาษาที่เข้าใจวัฒนธรรมภาษาท้องถิ่น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอย่างเดียว เขาถึงแนะนำให้ประเทศต่างๆ ลงทุนสร้าง เอ ไอ infrastructure ของตัวเอง แล้วก็ทำให้ภาษาตัวเองอยู่ในรูปที่ เอ ไอ เข้าใจได้ Code defines the language ประมาณนั้นครับ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ว่า เอ ไอ อาจกลายเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ระดับชาติไปเลย แล้วเรื่อง เอ จี ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เก่งเท่ามนุษย์ล่ะคะ เขาคิดว่าจะเกิดเมื่อไหร่
เขามองว่าถ้าวัดแค่เรื่องทำข้อสอบต่างๆ เนี่ย เอ ไอ อาจจะทำได้ดีกว่าคนภายใน ห้า ปีนี้นะครับ แต่เรื่องการมีสามัญสำนึก common sense หรือการให้เหตุผลลึกๆ reasoning เนี่ย เหมือนคนจริง ๆ เนี่ยยังเป็นเรื่องท้าทาย เขาเน้นว่า เอ ไอ ต้องเรียนรู้แบบ multimodality คือเข้าใจทั้งภาพ เสียง ข้อความ แล้วก็อาจจะต้องให้เวลา เอ ไอ คิดมากขึ้น
ซึ่งวิสัยทัศน์พวกนี้มันก็สะท้อนกลับมาที่กลยุทธ์ของ NVIDIA เองด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ การพัฒนาชิปรุ่นใหม่อย่าง Blackwell ที่เร็วขึ้นประหยัดไฟขึ้น การลงทุนต่อเนื่องในแพลตฟอร์ม CUDA เพื่อครอง Ecosystem ต่อไป และการมองหาคลื่นลูกต่อไป ซึ่งเจนเซนเชื่อว่าอาจจะเป็นด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ Digital Biology ครับ คือการใช้ เอ ไอ และพลังประมวลผลมหาศาลเนี่ยมาช่วยเร่งการค้นพบทางชีววิทยา พัฒนายา เข้าใจโรคที่ซับซ้อนต่างๆ
อ๋อ รวมถึงธุรกิจ automotive ที่ถึงตอนนี้จะยังเล็กๆอยู่ แต่ก็อาจจะเป็นเพชรที่ซ่อนอยู่ได้ในอนาคต
มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะรถยนต์ในอนาคตมันจะเหมือนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ ที่ต้องการพลัง เอ ไอ เยอะมาก ทั้งเรื่องขับขี่อัตโนมัติ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ
มุมมองเรื่องการศึกษาก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยการเขียนโค้ดอาจจะสำคัญน้อยลง เพราะเราจะใช้ภาษาพูดคุยสั่งงาน เอ ไอ ได้เลย สิ่งสำคัญกว่าคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง domain expertise ในสาขาต่างๆ แล้วก็ความสามารถในการเอา เอ ไอ ไปใช้ประโยชน์ เขาถึงกับแนะนำให้คนรุ่นใหม่ไปเรียนชีวะเลย
ครับ เป็นมุมมองที่เอ่อท้าทายความคิดเดิมๆมาก แล้วก็น่าคิดตามจริง
สรุปแล้วนะคะ การเดินทางกว่า สามสิบ ปีของ NVIDIA นี่ เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์จริง ๆ ความอดทน การปรับตัวครั้งสำคัญจากเกมมาสู่ เอ ไอ แล้วก็ความเป็นผู้นำของคุณ Jensen Huang ความสำเร็จวันนี้มันเกิดจากการผสมผสานของเทคโนโลยีที่ใช่ กลยุทธ์ที่คม แล้วก็การมาถูกที่ถูกเวลามากๆ กับคลื่น เอ ไอ ลูกนี้
ๆ ครับ ในมุมการลงทุนก็ต้องยอมรับว่าพื้นฐานธุรกิจตอนนี้แข็งแกร่งมาก ๆ จริง ๆ แต่ก็ต้องไม่ลืมประเมินความเสี่ยงรอบด้านทั้งการแข่งขัน การพึ่งพาซัพพลายเออร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาหุ้นที่มันสะท้อนความคาดหวังไปสูงมาก ๆ แล้ว อุตสาหกรรมนี้มันเปลี่ยนเร็วครับ ผู้นำวันนี้วันหน้าอาจจะไม่ใช่ผู้นำก็ได้ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนคิดต่อนะคะ จากที่คุณ Jensen Huang พูดถึง Sovereign เอ ไอ และ Digital Biology เนี่ย พลังการประมวลผลมหาศาลที่ NVIDIA กำลังสร้างขึ้น นอกเหนือจากจะทำให้ เอ ไอ เก่งขึ้น เร็วขึ้นแล้ว มันอาจจะไปปลดล็อกการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมอื่น ๆ หรือสร้างผลกระทบต่อสังคม ในแบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะกลับไปตอบโจทย์ตั้งต้นของบริษัทเลยก็ได้ที่อยากจะสร้างคอมพิวเตอร์เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดของมนุษยชาตินะคะ